สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว soft figure อุลตร้าแมนเซตใหม่จากอุลตร้าแมนเดคเกอร์ก่อนจะไปชมการรีวิว soft พวกนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe กับพี่รูแมนด้วยนะครับ และกดตัว i บริเวณมุมขวาบนนะครับ บางเครื่องอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆ ไปย้อนดูได้นะฮะสำหรับของเล่นอุลตร้าแมนเก่าๆ soft ตัวเก่าๆเพียบเลยอ่ะและถ้าพร้อมกันแล้วไปชมการรีวิว soft อุลตร้าแมนเดคเกอร์ชุดใหม่นี้กันเลย ครับนี่นะฮะวันนี้มาด้วยกันหกตัวครับผมประกอบด้วยสัตว์ประหลาดสามเอ๊ะหรือสี่น่าจะสี่แหละอันนี้ไม่น่าใช่อุลตร้าแมน <laughs> แค่รูปทรงเท่ๆเหมือนกันเลยยืนฝั่งอุลตร้าแมนและอุลตร้าแมนอีกสองตัวละครด้วยกันครับผมเดี๋ยวเรามาดูอุลตร้าแมนดีกว่าอ่ะเปิดประเดิมด้วยฝั่งพระเอกนี่ก่อนเลยมาดูร่างเท่ๆตัวนี้กันก่อนเลยนะครับโฟกัส ปะตืดดึงปะปะมาอ่านี่ฮะนี่ตัวนี้คืออุลตร้าแมนเดคเกอร์ร่าง Dynamic Type นะครับอืมอันนี้เป็นร่างสุดยอดหรือยังสำหรับคนที่ดูเรื่องนี้คอมเมนต์บอกพี่รีวิวแมนหน่อยนะครับนี่ครับอืมเห็นเขี้ยวๆอย่างนี้นะไม่ได้เขี้ยวเห็นอย่างเงี้ย แฉกๆอย่างเงี้ยแอบนึกถึงอากิโตะนิดนึงแค่แว็บแรกนะแอบนึกถึงแอบนึกถึงนะฮะ แอบนึกถึง อยู่ในใจ อืมอ่านี่ฮะกล้ามร่างนี้ก็มีกล้ามนะเป็นมัดเลยฮะ ฟ้าครับเป็นร่างมีสีฟ้าสีม่วงสีทองสีแดงและสีเทานะฮะแกมอยู่ในร่างนี้ นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ soft อยู่แล้วนะฮะที่เขาจะลงสีไม่ครบน่าเสียดายตรงนี้มากๆนะฮะทั้งที่เก็บลวดลายได้ดีนะครับเพียงแต่ว่า ลงสีไม่ครบนั่นเองนะครับมีด้านหลังครับ และเช่นเดิมฮะการขยับของ soft ก็คือนี่แขนก็หมุนได้สามร้อยหกสิบองศานี่เป็น standard ของทุกตัวละครที่เป็นรูปทรงนี้จะขยับแบบนี้ได้หมดยกเว้นบางตัวนะฮะที่อาจจะเป็นรูปทรงสัตว์ประหลาดอะไรเงี้ยก็จะมีจุดขยับที่ต่างกันออกไปนะครับนี่หัวจะไม่ได้นะหัวจะไม่ได้นะครับ อ่า ประมาณนี้ไปดูตัวต่อไปกันอ่ะเดี๋ยวให้ดูใบนี้ก่อนสิแม่นี่อ่ะอันนี้ภาพจากในหนังนะฮะอ๋อ นะครับนี่ครับ อ่า อ่ะมาอันนี้นอนรอแล้วกันจะได้ไม่โดดเด่นแย่งซีนเพื่อนนะครับดูตัวต่อไปครับนี่ ในชื่อเนี่ยเขาบอกเขาเขียนว่าชื่อนิเซอุลตร้าแมนไดนานะฮะ Miracle Type นะฮะมันคือร่างไหนของไดนาวะนะฮะยังไงใครเป็นแฟนเรื่องนี้บอกพี่แมนทีอันนี้อยากรู้นะครับนะเป็นร่างดูมืดๆยังไงไม่รู้นะฮะเป็นร่างที่น่าจะแบบว่าทำงานหนักแล้วก็อดหลับอดนอนดูสิฮะขอบตาดำปีเลย <laughs> ขอบตาดำเหมือนพี่รูแมนเลย <laughs> เออนะฮะนี่ฮะมีการตัดขอบด้วยเส้นสีดำ นะครับอืมสลับทองนะฮะ อ่านี่ฮะ นะครับ อืม ปั๊บจริงๆอันเนี้ยเขาไม่ได้ลงสีทั้งตัวนะเขาลงสีแค่ครึ่งตัวแต่ที่เห็นว่าน้ำเงินทำไมมันลงมาสู่ตรงนี้เพราะว่าจริงๆตัวนี้เอ่อ base คือพื้นคือก็เป็นเป็นเป็น soft ตัวสีน้ำเงินนะครับแล้วเขาทาสีเงินตรงนี้สีเงินสีเทาตรงนี้ จะเห็นว่าตรงนี้บ้ามาแค่ครึ่งเดียวนะครับ <laughs> นะฮะประมาณนี้ นะครับ อ่า ไปดูตัวต่อไปกันมาตัวนี้ที่พี่แมนบอกว่าไม่รู้ว่าน่าจะเป็นสัตว์ประหลาดแหละนะฮะแต่พอดีว่ามันยืนเท่ๆก็เลยให้อยู่ฝั่งเดียวกับอุลตร้าแมนไปซะเลยนะครับชื่อว่า นี่ฮะคุเรโก คุเรสนะฮะคุเรโครุคุเรสึนะฮะอันนี้อ่านตามคาตาคานะส่วนข้างหน้านี้อันนี้ไม่รู้ <laughs> อ่านออกแค่คาตาคานะฮิรางานะอ่านไม่ออกนะฮะอ่ะตัวนี้ก็อ่าถ้าถ้าดูจากตรงนี้เราจะเห็นเลยว่า detail อ่ะเนี่ยหน้าอกเขามีอย่างนี้ด้วยแต่ว่าอันนี้มันไม่มีเนาะน่าเสียดายนิดหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวพิเศษและจะขยับแบบ แบบแบบนี้ไม่ได้ที่ว่าบิดแขนบิดอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับอันนี้ก็ติดผ้าคลุมไม่ได้ทำชิ้นส่วนแยกมาเห็นไหมเพราะฉะนั้นเขาจะปิดแค่แค่แขนอันนี้นี่ นี่ ทิ้งน้อยชาเออเฮ้ยทิ้งน้อยแค่นี้เองนะฮะ อ่า บิดแบบอยากเบะแขนยังไงทำได้เท่านี้ฮะ อืม ครับอ่าส่วนหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ ฟ้าสีทองตัวนี้ค่อนข้างสวยนะมีลวดลายตรงผ้าด้วยนะดูนะฮะมีลวดลายด้วยนะฮะ อ่าไม่ใช่เป็นผ้าเฉยๆนะฮะมีลวดลายด้วย โอ้อย่างที่บอกฮะย้ำอีกทีว่าเขาเก็บ detail เก็บรายละเอียดได้ดี นะครับ แต่ว่าลงสีไม่ครบเท่านั้นเองนี่ด้านหลังก็ยังมีเลยเห็นไหม ดูดิ เออนะครับ ดีครับดีครับซึ่งใครชอบ soft นะฮะก็ติดตามช่องรีวิวแมนไว้นะฮะ soft ของอุลตร้าแมนเนี่ยมีอัปเดตทุกเดือนแน่นอนนะฮะฟันธงนะครับผม ถ้าใครชอบนะฮะจะเอามาให้อัปเดตกันแบบนี้ตลอดตลอดนะครับอ่ะตัวต่อไปตัวนี้ก่อนตัวนี้เนี่ย เชื่อถือไม่ได้เพราะว่าเป็นนกสองหัวพาม <laughs> ไม่ใช่นกไม่ใช่นกเป็นสัตว์ประหลาดสองหัวเงี้ย นี่นะฮะชื่อว่าพันดอนเหรอ ไม่เอาไม่ออกเสียงไงออกเสียงปันดันไม่ใช่ปันดันหรอก <laughs> น่าจะออกเสียงว่าพันดอนนะฮะตัวนี้นะฮะอ่ามาดูลักษณะเขากันนะครับเป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะค่อนข้างจะ น่ากลัวนิดหนึ่งนะฮะ <laughs> ล้อเล่นน่ารักออกน่ากลัวตรงไหนลูกจับแล้วก็จะกระจี้ดีนะฮะมี ผิวตะปุ่มตะป่ำ นะฮะคือคือคักคักมันเป็นครุครุคระคระนะฮะ นี่ฮะ ฟ้า หางหมุนได้ครับสัตว์ประหลาดส่วนใหญ่จะมีจุดขยับที่หางทุกตัวฮะ ตัวไหนที่มีหางอะนะอืม แล้วก็แขนนะฮะแขนนี่ นะครับเป็นจุดขยับหลักเลยตัวบิดได้ไหมอ่าไม่ได้นะฮะ อ่า ก็ประมาณนี้สำหรับคุณพันดน นะครับ มา นี่ตัวนี้ครับตัวนี้นะฮะนี่มีชื่อว่า Sphere Neo Megas นะครับผมอ่าตัวนี้ detail ของจริงมันค่อนข้างเยอะเนาะเป็นของเล่น มันลดหายไปเยอะประมาณหนึ่งเลยนะ detail เรื่องสีนะฮะส่วนตัวรายละเอียดของลวดลายเนี่ยน่าจะครบถ้วนอยู่นะฮะดูสิปากเปิดคีบเคิบนะฮะฟันเอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ลองดูฝั่งนี้นะ ตามีสีฟ้าสวยงาม ฝั่งนี้ก็สวยงามอ่า อืม ด้านหลังครับครีบครับ ตะปุ่มตะป่ำครับเต็มไปหมดครับ หางครับ หางใหญ่อยู่นะครับหมุนได้ครับนี่ครับ อืม อ่าแขนละครับ แขนก็ขยับได้ครับนี่ครับ เออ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 เหมือนพร้อมจะเขกหัวชาวบ้านเนี่ยนี่แน่นี่แน่ <laughs> แขนแขนเป็นเคียวนะแต่มัน feel เหมือนแบบเขกกะโหลกเขกกะโหลก <laughs> นะฮะ แววแววนะฮะประมาณนี้ฮะ อ่าโอเคตัวต่อไปตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายนี่เป็นไงล่ะ นี่คุ้นคุ้นหน้ากันไหมครับก็อาจจะดูแปลกตาไปหน่อยแต่ว่าคุ้นกันไหมมาดูกันนี่ตรงนี้นะฮะชื่อเขา Sphere Red King นะฮะ Sphere Red King นั่นเองนะครับอ่าตัวนี้ Red King ไงร่างก่อนหน้านี้ที่ไม่มีคำว่า Sphere นะฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาไม่ได้สีแดงแต่พอเป็น Sphere แล้วสีแดงสมชื่อ Red King แล้วนะครับ <laughs> เอามาดูใกล้ๆนี่หน้าตาเขาดูแบบดูแบบอดหลับอดนอนอีกแล้วดูดินะฮะหรือไม่ก็ไปโกรธใครไม่ก็ไปโดนใครต่อยอ่ะ <laughs> ดำเยอะนะฮะแล้วก็เขี้ยวก็โง้งออกมาเลยโอ้ยนะฮะแล้วก็มีสีมีพ่นเพ่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ มีนูนมาตรงนี้นี่นี่ ขยับได้ แหวแหว อ่า นี่ฮะ อืม ไอ้พ่นอย่างนี้พี่มารู้สึกมันเหมือนเปรอะๆไงไม่รู้เนาะแปลกๆจะมองให้สวยมันก็สวยอีกแบบหนึ่งนะฮะเออมันมันแล้วแต่ feeling ตอนมอง <laughs> นะครับอืม ก็สวยดีดู art ดีนะฮะ อ่าเพราะว่าสีมันก็ประมาณนั้นด้วยอยู่แล้วเนี่ยสีในหนังจะประมาณเนี้ยแต่ว่าในหนังมันจะอ่ามันจะดูคมกว่านะครับอืม นะหางก็หมุนได้ครับ ตาม step สัตว์ประหลาดนะครับนี่ ครับอ่าเสียดายให้ทำสีตรงนี้ให้ดูคมๆนะมันจะดูไอ้นี่กว่านี้นิดนึงนะครับ อืม อ่ะประมาณนี้ ครับก็จบแล้วครับสำหรับการรีวิว soft figure จากซีรีส์อุลตร้าแมนเด็คเกอร์ชุดใหม่ชุดนี้นะครับ เป็นไงฮะ รอบนี้มีโดนใจถูกใจตัวไหนกันบ้างไหม ถ้าถูกใจก็อย่าลืมไปซื้อที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิดส์แอนด์ขาย ดอท คอม ห้างสรรพสินค้าครับ หรือจะเป็นที่ Shopee Lazada ก็มีเหมือนกันนะครับ และที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิดส์แอนด์ขาย เนี่ยมีของเล่นอย่างอื่นนอกเหนือจาก soft พวกนี้ด้วย ของเล่นเกี่ยวกับอุลตร้าแมนนี่เพียบเลยหรือเรื่องอื่นๆก็มีนะครับ ยังไงไปส่องดูได้ก่อนเลย และสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบมากๆเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ชัว